ที่ด่านตรวจกิ่วทับยั้งอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับพลตำรวจโทกฤษธาพลยี่สาครผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่หน่วยงานด้านความมั่นคง ร่วมกันแถลงผลการจับกุมเครือข่ายค้ายาเสพติดรายสำคัญ ที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่จันพร้อมด้วยทหารหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตาก ฐานหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานพรานที่สามสิบเอ็ด กองกำลังผาเมืองและอาสาสมัครฝ่ายปกครองอำเภอแม่จัน ซึ่งร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ประจำด่านตรวจยาเสพติดกิ่วทับยั้งบนถนนสายเชียงรายแม่สายอำเภอแม่จัน ไปพบรถกระบะต้องสงสัยครับที่บริเวณกระบะท้ายรถบรรทุกเนี่ยนะครับ มีตู้ลำโพงสีดำถูกบรรทุกมาสี่ตู้ แต่จากการตรวจค้นครับพบว่าภายในนะครับมียาบ้าซุกซ่อนอยู่รวมกว่า หกแสน เม็ด ซึ่งตู้ลำโพงทั้งสี่ตู้นั้นระบุส่งถึงปลายทางผู้รับในจังหวัดขอนแก่นและชัยภูมิ ชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาคห้าจึงประสานงานร่วมกับตำรวจภูธรขอนแก่นและชัยภูมินะครับ ทำการสืบสวนขยายผลกระทั่งสามารถจับกุมขบวนการค้ายาเสพติดที่ไปรอรับยาบ้า และได้ผู้ต้องหาสี่รายพร้อมทั้งออกหมายจับคนขับรถขนยาบ้าที่หลบหนีไป ทราบชื่อว่านายวิทยานะครับซึ่งเป็นชาวตำบลแม่ยาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย พร้อมทั้ง เข้าไปตรวจค้นบ้านพักของนายวิทยาและจับกุมตัวนางสาวนภาลัยภริยาของนายวิทยาพร้อมของกลางเป็นอาวุธปืนสั้นสองกระบอก นอกจากนี้ยังมีอาวุธปืนยาวหนึ่งกระบอกและเครื่องกระสุนอีกเป็นจำนวนมาก รวมทั้งสามารถตรวจยึดบัญชีเงินฝากธนาคารต่างๆอีกหลายบัญชีนะครับ และจากการสืบสวนทราบว่าเครือข่ายค้ายาเสพติดกลุ่มนี้จะลักลอบส่งยาเสพติดจากแนวชายแดนจังหวัดเชียงราย โดยพฤติกรรมจะมีการซุกซ่อนไปกับสินค้าและพัสดุภัณฑ์ ไปให้กับกระบวนการค้ายาเสพติดในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ ซึ่งเจ้าหน้าที่จะได้ขยายผลติดตามจับกุมเครือข่ายค้ายาเสพติดที่เหลือมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป